แกมีไตอยู่เหลือข้างเดียวนะครับ ก่อนหน้านี้มีสองข้างใช่ไหม
ใช่
ถ้าเกิดว่ามีอาการเจ็บอาการปวดซึ่งมันรักษาแล้วยังไม่ดีเนี่ย ก็อาจจะพิจารณาใช้เกล็ดเลือดเข้มข้นในการช่วยรักษาได้บ้างนะครับ เป็นไงบ้างหลังฉีดเบาไหม
เบาเบาขึ้นเยอะ คนที่ว่าลังเลใจไม่ต้องลังเลใจตัดสินใจมาเลยค่ะ
เอาอย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลย
เนาะ
ค่ะ เลือกทางที่ดีแล้ว
ไม่งั้นเดี๋ยวช้าเหมือนเราใช่ไหม
เดี๋ยวช้ามา
<laughs> ครับสวัสดีครับคุณป้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะ คุณวันนีนะครับ
ค่ะ
นะคุณวันนีเนี่ยมีอาการเจ็บหัวเข่าเนาะมีอาการเจ็บสองข้างเนี่ยแหละ แต่ทีเนี้ยแกความพิเศษของแกในอย่างหนึ่งคือ แกมีไตอยู่เหลือข้างเดียวนะครับ ก่อนหน้านี้มีสองข้างใช่ไหม
ใช่
แล้วยังไงเหลือข้างเดียว
ข้างเดียวเพราะว่าข้างอีกข้างซ้าย
อืม
เป็นไขมันเกาะที่ไต
อ๋อเหรอครับ
หมอสั่งผ่าด่วน
กี่ปีละ
ประมาณปี63
ปี63นะ64 65 6 67ประมาณ4ปีละนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้แกก็เลยเหลือไตอยู่ข้างหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยเหลืออยู่ข้างหนึ่งต้องถนอมให้ดีเลยนะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นการจะกินยาแก้ปวดกินอะไรเนี่ยต้องให้ห่างเลยอะ่ะ แต่ทีเนี้ยพอดีแกเจ็บหัวเข่า เจ็บมันก็ต้องกินยาแก้ปวดอะ่ะ แต่พอกินไปนานๆเข้ามันก็กลัวมีผลกระทบกับไตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็ก่อนหน้านี้คุณหมอก็ให้การรักษามาเต็มที่ละ ไม่ว่าจะเป็นการฝังเข็มเอยฉีดน้ำมันไขข้ออะไรเอยเนาะมันก็ยังมีอาการเจ็บอยู่บ้าง
ค่ะ เจ็บปวดอยู่
ก็เลยได้แนะนำคนไข้ว่าถ้าเกิดว่ามีอาการเจ็บอาการปวดซึ่งมันรักษาแล้วยังไม่ดีเนี่ย ก็อาจจะพิจารณาใช้เกล็ดเลือดเข้มข้นในการช่วยรักษาได้บ้างนะครับ วันนี้คุณป้าแกก็เลยไปตึกตรองไปศึกษามาแล้ว แล้วก็เอาละวันนี้มาฉีด เป็นไงมั่งหลังฉีดเบาไหม
เบาเบาขึ้นเยอะ
เบาขึ้นเยอะเลยเหรอโอ้โหไหนลองยืดงอขาดิฮะ
ค่ะ คนที่ว่าลังเลใจไม่ต้องลังเลใจตัดสินใจมาเลยค่ะ
เอาอย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลย
เนาะ
ค่ะ เลือกทางที่ดีแล้ว
ไม่งั้นเดี๋ยวช้าเหมือนเราใช่ไหม
เดี๋ยวช้ามา
<laughs> ไหนลองลุกขึ้นยืนดิลุกขึ้นยืนดิ
เพราะคุณหมอ เพราะว่าคุณหมอเลือกให้เราต้องสิ่งที่ดี
โอ้ไหนลองเดินไปข้างหน้าให้ดูหน่อยสิคะเอ้ยลงน้ำหนักดีขึ้นนะ
ใช่ค่ะ
เอาเดินกลับมาครับนะ โอเคนะครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับ ก็คือคนไข้เนี่ย มีอาการเจ็บเข่าอยู่แล้วแหละ เขาก็ต้องการจะหาหนทางหาวิธีในการที่จะควบคุมรักษาอาการเจ็บอาการปวด แต่คนเนี้ยมีข้อแม้คือต้องปลอดภัยด้วยนะ แล้วก็ต้องได้ผลลัพธ์ที่เป็นที่น่าพอใจ
ใช่ใช่ค่ะ
นะ โอเค ยินดีด้วยนะครับดีใจด้วยแล้วเดี๋ยวยังไงคุณหมอดูแลให้เรื่อยๆนะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า